ไปทำบุญมาเป็นยังไงบ้าง
ดีอ่ะดี เพราะว่ามันไปช่วงแบบ เข้าพรรษาอาสาฬหะพอดีอะก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่อะไรเงี้ยค่ะก็ไปชุดใหญ่จริงๆ
เหมือน มีโอกาสก็จะทำบุญเรื่อย
เพราะถ้ามันว่างอะมันเหมือนว่าจุ๋ยมีความสบายใจถ้าเราได้ทำบุญบ้างแบบสมมติว่าทำงานหนักๆได้ตังค์มาเนี่ยเอากลับคืนไปบ้าง
ๆคิดว่าจะชวนพี่หนามไป
ถือเคล็ดถือเคล็ด
ชวนพี่หนามไป
ใช่ใช่ก็คือบอกพี่หนังว่าเออจะไปนะอะไรเงี้ยพี่หนังก็บอกเออไปด้วยสิอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เคลียร์คิวกันไปอะ
เราก็ชอบทำบุญกลายเป็นทั้งคู่ต่างคนชอบทำบุญ
คือพี่หนามเขาอยากจะมีเรื่องไปขอแล้วมั้ง
เฮ้ย
ขออะไรพิเศษเหรอคะ
ขออะไรขออะไร
ขอเรื่องงานเรื่องงานหรือว่าเรื่องงาน
อ๋อมีแอบเกริ่นเรื่องความรักไหมคะ
ไม่มีนะเรื่องความรักนี่เรายังห่างไกลอะเรารู้สึกว่าตอนนี้เรา happy แล้วก็ปกติกันดี แต่ว่าอยากจะทำเรื่องงานแล้วก็อาชีพเราให้มั่นคงกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนมองว่าเป็นการตักบาตรร่วมชาติหรือเปล่า
เออ ไม่พาไปตักบาตรบ่อยๆวันเกิดหนูก็ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าการตักบาตรมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่ชาวพุทธทำก็จะดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ขอเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยแบบวางรากฐานให้มั่นคง
ขอทุกอย่างอะตอนเนี้ยขอจุดแต่จุ๋ยก็ขอเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรด้วยอะค่ะหลายเรื่อง
เหมือนช่วงนี้เราตัวติดกันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาทำบุญ
วิ่งเพิ่งติดกัน3 วันนั่นแหละเพราะหลังก่อนหน้านั้นกับหลังจากเนี้ยก็ไม่ได้ติดกันเลยจะบอกว่าให้เวลา3 วันเนี้ยเอาไปเต็มๆเลยตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยแต่ว่าหลังจากเนี้ยคือทำงานเต็มที่นะอะไรเงี้ย
ชดเชยแบบที่ห่างๆกัน
จริงๆมันชดเชยไม่ได้หรอกน้อยมากสงสารเขาเหมือนกัน
รู้สึกดีใจไหมคะได้อยู่ด้วยกันตลอด รู้สึกดีใจไหมคะได้แบบได้อยู่ด้วยกันตลอด3 วันเนี้ยค่ะ
พี่หนังเขาก็ happy นะเพราะว่าแบบก่อนหน้านี้จุ๋ยแบบเวลาน้อยมากอะจะดูหนังสักเรื่องนี่ยากมากเลยอยากดู
เขามีบ่นน้อยใจไหม
มีบ้างมีบ้างแต่ก็ต้องหาวิธีพูดให้มันดูดีที่สุด
แล้วเราแบบมีไปง้ออะไรเขาไหมแบบ
ก็มีงอบ้างหรือไม่ก็ต้องแบบบอกด้วยเหตุผลบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันหนึ่งมีเจอกันบ้างไหมคะหาเวลาให้เขาสักชั่วโมงนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นไปได้ถ้าหยุดก็อาจจะมีบ้างค่ะแต่ว่าก็น้อยเพราะว่าก็ทำงานแต่เช้าเลิกเย็นอะไรเงี้ยเลิกดึกอะว่างั้นเถอะ
จะมีทริปแบบว่าไปไหนชดเชยไหมคะเขาจะไม่หายงอน
อาจจะมีทริปช่วง ถ้าว่างคือจุ๋ยอาจจะหยุดได้เฉพาะปีใหม่กับสงกรานต์อะถ้าจะช่วงนั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ายังไม่แน่นอนว่าจะหยุดวันไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ต้องรออีกทีสิ้นปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แสดงว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างงานยุ่งทั้งธุรกิจทั้งอะไรด้วย
ไม่ตอนพอดีว่าตอนนี้จุ๋ยเร่งเปิด เอ้ยเร่งปิดไม่เร่งเปิดเร่งปิดปัดเฟื่องค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยวันนี้ที่มาวัตสันเนี่ยเพราะว่าตัวเองเอาสินค้า
อ๋อ อ๋อ
เข้ามาขายในวัตสันแล้วก็เป็น partner กันเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเหมือนเรื่องของธุรกิจการเตรียมเอกสารการคุยงานประชุมอะไรมันก็ต้องเข้ามาและตัวเองยังเป็นพิธีกรหลัก3รายการอีกอะตอนนี้มันก็เลยแบบยุ่งอะ
พี่จุ๋ยคะขออัปเดตละครหน่อยแล้วกันนะตอนนี้เห็นว่ามีละครพี่เอสยองขวัญด้วยใช่ไหมคะพี่เอเป็นไงบ้างคะ
สยองขวัญเปล่าหม ไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นละครพีเรียดใช่ค่ะ ซึ่งแต่ว่าจุ๋ยยังไม่แน่ใจในรายละเอียดอะไรเงี้ยรอให้ผู้ใหญ่ดีกว่ามาบอก เพราะว่าเป็นของขวัญชาร์ค่ะ ก็เดี๋ยวรอความคืบหน้าทุกคนรอความ
ดราม่าขนาดไหนแซ่บขนาดไหนร้ายหรือว่ายังไงคะ
อันเนี้ยบทโทรทัศน์แต่ยังไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่โครงเรื่องเฉยๆ
วันนี้พี่ได้อ่านบทอะไรมาก่อนหรือยังคะพี่
อ่านเรื่องย่อมาเล็กน้อย แต่ว่าจริงๆความแซ่บมันจะอยู่ตรงบทละครนะคะต้องดูว่าบทละครมันแซ่บแค่ไหน
เพราะอะไรพี่ถึงรับเล่นเรื่องนี้คะพี่
อยากแต่งชุดไทยอ่ะ
หน้าไทยหน้าไทย
ชอบอ่ะ คือละครเรื่องแรกเราก็มาจากชุดไทยอะไรเงี้ย แล้วก็ห่างหายไปนานพอสมควร ก็เลยแบบลองดู ถ้าได้นะ เดี๋ยวรอดูว่า100%หรือเปล่านะคะ
พอบอกได้ไหมคะว่าบทนี้เป็นอะไรยังไงคะพี่
เดี๋ยวรอให้มัน100%แล้วจุ๋ยบอกอีกทีนึงไม่กล้าบอก